The Walking Dead Online Beta ทุกคนรู้ไหมคะว่าเกม The Walking Dead เนี่ย เป็นเกมดังเกมหนึ่งใน Steam เลย ตอนนี้เขาได้มาในรูปแบบของเกม Roblox เฮ้ย มันเป็นเกมที่แบบสนุกมากๆเลยนะ เป็นเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ มันอาจจะสนุกกว่า Aftermath ที่เราเคยเล่นก็ได้ มาดูนี่นะทุกคน มันเป็นเกม beta คนเล่นอยู่ 667K 600,000 คน แล้ววันที่อัปเดตเนี่ย ปีนี้ แล้ววันที่สร้างก็คือ วันที่ 31 เดือนมีนา โอเค ก็คือสร้างได้ไม่นานแต่มีผู้เล่นถึง 600,000 คน ไหนมาลองดูซิว่าเกมนี้เนี่ย จะสนุกไหม เพราะว่าคนเล่นเยอะมากเลย โอเค เข้าไปเล่นกันเลย VC Shop ร้านขายไก่ตันราคาถูก เผ่า VC มีทุกเผ่า กล่องสุ่ม VC งบ 49 บาท ได้เผ่า VC จริงๆ โคตรคุ้ม มีบริการกด game pass กดผลปีศาจรับฟาร์มทุกอย่างในเกม สนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย เราเข้าเกมมาเราก็จะเจอ NPC หรือว่าตัวเรากันแน่ อ๋อ ไม่แน่ใจเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่พี่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้ Join Server ก็คือเข้าไปเล่นใช่ไหม
Meanwhile, inland, Atlanta has been downgraded temporarily to an 8, with attacks and rioting being reported in all.
Character ตัวละคร อ๋อ นี่เป็นตัวละครของเราสามารถปรับแต่งตัวละครได้
Citizens are currently advised to stay in their homes in the cities of Charlotte,
งั้นชื่อตัวละครขอเป็น
Atlanta, and Orlando.
เหมือนเดิม KHAWHUNG ข้าว
If citizens choose to stay in their homes, they are urged to be near their radios and await further.
หุงเพศ หญิง ใบหน้า ขอ เถื่อนๆใส่เคราผู้หญิง
Moving to the city Atlanta or Orlando may become necessary to ensure the safety of all citizens.
ใส่เคราได้ไหม ไม่ได้ค่ะ แล้ว เสื้อสามารถตกแต่งได้เสื้อ
Meanwhile, inland, Atlanta has been downgraded temporarily to an 8, with attacks and rioting being reported in all precincts.
โอ้ ชุดเท่ๆก็มีทุกคน
Choose to stay in their homes and await further instructions.
โอเค เสื้อ รัดสะดือกางเกงแบบ
Moving to the cities of Charlotte may become necessary in order to ensure the safety of all citizens.
กลัวยุงกัดไงเพราะฉะนั้น เราจะหากางเกงที่ไม่ขาดเข่าแบบนี้ เดี๋ยวยุงกัดนี่ สี skin สีผิว เอานี่แหละ สีผม
Atlanta has been temporarily to an 8, with rioting being reported in all precincts.
เพื่อ เป็นการพรางผู้เล่นคน อื่นนะคะเราจะใช้ สีผมสี
Citizens are currently advised to move towards the cities of Charlotte,
ดำไม่ถ้าพรางผู้เล่นผู้อื่นนี่ เราก็จะ มองไม่เห็นตัวเราด้วย
Atlanta, and Orlando.
เราจะเอาสี
If citizens choose to stay, they are urged to be near their radios and await further instructions.
เหมือนบ้าน สี ไม้สี น้ำตาล โอเค เสร็จแล้วยืนยัน
Moving to the cities of Charlotte, Atlanta, or Orlando may be in order to ensure the safety of to an 8, with attack currently advised to homes or move towards the cities of Charlotte,
มาเข้าไปเล่นกันเถอะ จะได้รู้ว่าเรา จะรอดชีวิตจาก แมปนี้ไหมโอเค จอยเซิร์ฟเวอร์
Atlanta, and Orlando.
เสียงจิ้งหรีดจริงจริงจริงโอ้สวยมากเลย ทุกคนสวยมากๆ ที่ว่าสวยก็เพราะว่าพี่นะ เข้าเกมมาก็เจอกลางคืนเลย สวยสวยของแท้มองอะไรไม่เห็นไม่รู้ว่าเราเกิดตรงไหนโอเคค่ะงั้นรอให้ถึงเช้าแล้วกันตัดภาพ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วซึ่งเมื่อเราเกิดมาเรามีแค่แท่งไฟ อาหารแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็ยา มีแค่เนี้ย เราจะเอาชีวิตรอดแถวนี้ได้ยังไง แล้วแผนที่ก็ไม่มีด้วยนะปะเรามาออกผจญภัยในดินแดนนี้กันเฮ้ย นั่นคนหรือว่าผี น่าจะเป็นผีนะทุกคนตอนนี้เราไม่มีอาวุธอะไรเลย อ๋อ เฮ้ยข้างหน้ามีรถ วิ่งเร็วได้ไหม วิ่งเร็วไม่ได้กดชิปก็ไม่ได้ R ก็ไม่ได้โอเคค่ะเราจะเดินไปทำไมไม่ได้ทุกคนอ๋อกด control วิ่งมาวิ่งมาเป็น รถตำรวจ สามารถเปิดได้ไหม ล็อกเมาส์ ฉันจะรอดไหมเนี่ย ไม่สามารถเปิดใต้กระโปรงรถได้โอเคเสียงอะไร เสียงนกหุ้ยหุ้ยหุ้ยเจอหมู่บ้านทุกคน มี stamina ไหมเนี่ยไม่มี ป้าลองเข้าหมู่บ้านกันเถอะอย่าบอกนะว่า จะมืดอีกแล้ว เอ้ยเพิ่งเช้า มืดเร็วจังใช่ไหมจะมืดใช่ไหมนั่นอะไรลอยน้ำอยู่ อุ้ยผีผีผี ไม่ไม่ไม่เราจะไม่เข้าใกล้โอ้โหทุกคน ถ้าใครจะเล่นแบบนี้นะ โทรศัพท์ระเบิดโอ้กระตุกมาก โอ้โห กระตุกมากยิ่งเข้าใกล้วัตถุนี่ก็ยิ่งกระตุก รถพังพังอะไรอยู่ถนน มีอะไร อาหาร โอเคแมกนัมซุปไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลย ขอเป็นอาวุธมือก็ได้เอาไว้ตีซอมบี้นั่นกำแพงอะไรนะโอ้โห วิ่งยาวไม่ได้โคตรกระตุกกระตุกอีกแล้วก็อย่างว่าเนาะเป็นเกมเบต้าเป็นเกมเปิดใหม่ให้เราลองเล่น ทางเข้าอยู่ไหน อันนี้เป็นค่ายทหารนะคะน้องๆเป็นค่ายทหาร ทางเข้าอยู่ไหนเนาะอย่าบอกนะว่าเราต้องเดินอ้อมโอเค เดินอ้อมแบบกระตุกกระตุกนี่แหละไม่นะจะค่ำอีกแล้วไม่นะเพิ่งเช้า โอ้ค่ำแบบ กลางคืนโคตรนานเลยทุกคน พี่รอเกือบ30 นาที โอ้โหนั่นผีใช่ไหม ค่ำจริงๆด้วย โอ้ทำไมค่ำเร็วขนาดนี้ อุ๊ยอุ๊ยขวานขวาน นี่ได้แล้วแล้ว เราจะใช้ขวานยังไง ลากมาใช่ไหมลากมาโอเคลากมาเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลากมาไว้หรือว่าต้องกดออกก่อน เราจะกินอาหารหมาอุ้ยอาหารหมาจริงๆด้วยกินกดกินยังไงล่ะเนี่ย ทิ้งลงก่อนทิ้งไม่ได้ มืดค่ำเร็วมากเลยอัดคลิปไม่ถึง3 นาทีโอ้กินกินโอ้โห กดกินยังไงอะทุกคน กด F ต่อสู้กดเลข3แล้วก็กดกิน อ๋อกดกินอีก กินอาหารหมาด้วย ไม่หายไม่หมดเราจะเอาอาวุธใส่ได้ยังไงทุกคน วางเป็นทิ้ง รู้สึกว่าอ้าว ขวานขวานขวานอยู่ไหน ถืออาหารหมาเฉยขวานล่ะเอ้ยอย่าบอกนะว่า หายโอ้มืดค่ำอีกแล้วไขควงไขควงไขควง ไขควงขวานหายอุ้ยอุตส่าห์ได้อาวุธมือครั้งแรกมืดค่ำอีกแล้วทุกคนฮ่าเหนื่อยเหนื่อยใจ อันนี้ประตูเปิด ทางเข้ายังไงทางเข้าอยู่ไหน โอเคนี่แหละนี่แหละเปิดอีกรอบนึง แล้วเรา จะใช้อาวุธยังไงในเมื่อเก็บแล้วไม่ขึ้นมาปิดปิดปิดโอเค เราจะปิดประตูนี้ไว้เผื่อซอมบี้มันจะเข้ามาไง ปิดปิดปิด หวังว่าจะไม่มีซอมบี้ในนี้นะทุกคน อะไรค้อนค้อนนี่ไง ค้อนได้แล้วค้อนมันมาทะลุที่นี่เอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้ขวานอันนี้ค้อน แล้วมันจะใช้ค้อนยังไง เอามาวางเอามาลากไว้ทางนี้ใกล้เคียงโดยตรงใกล้เคียงโดยตรงคืออะไรกด G อ๋อทิ้งค้อน โอ้เราจะใช้ค้อนยังไงอย่าบอกนะว่า เฮ้ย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 เสียงคน เมื่อกี้ เสียงคน คนจริงด้วย เฮ้ย เราจะตายไหมอะ คน อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า ไม่ อย่าเดินเข้ามา อย่าเดินเข้ามานะ ฉันไม่มีอาวุธ ฉันมีแค่ค้อนที่ใช้อะไรไม่ได้ โอเค โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว หวังว่าจะไม่เจอ ผู้รอดชีวิตคนนั้นอีก โอเค โอเค หาอาหาร ค้อนอีกแล้ว เก็บค้อน เก็บมาทำไมในเมื่อใช้ไม่ได้ เสียงฝีเท้า ไม่นะ เรามาดี เรามาดี อย่าทำร้ายกันนะ ฉันใช้ค้อนไม่เป็น อาหารสุนัขอีกแล้ว กระเป๋าเต็มแล้ว จริงด้วย แล้วถ้าหากว่าเรากิน อ๋อ มีคนจอยมา สงสัยเป็นคนนั้น ยอมรับ ยอมรับ กินแล้วก็คือกระเพาะไม่เพิ่ม อย่างนั้นเราจะกดทิ้ง กดทิ้งได้ปะ กดทิ้งไม่ได้ นี่บั๊กแล้วเนี่ย เกมนี้เนี่ย แย่แย่แย่มากทุกคน สงสัยต้องรอให้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วแหละ อันนี้มันแค่เบต้าไงทุกคน เผื่อแบบเขาจะทำดีกว่านี้ มืดตื้อๆกลางคืนมืดไปนะ เราอยู่กลุ่มกับใคร เราจะทิ้งของพวกนี้ยังไงทุกคน เอาลาก เอ้ยเอ้ย ลากได้ ลากได้ นี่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  แล้วลากค้อนมานี่ มาเลขหนึ่ง อ้าว ไม่ได้ เราจะใช้ค้อนยังไง ทุกคน ถ้าใครรู้ก็บอกพี่ด้วยนะ เผื่อใครดูคลิปพี่แล้วอยากเล่น ถ้าหากเข้ามาเล่นแล้วใช้ค้อนได้ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกพี่ด้วย โอเค แล้วคนนั้นเขาหายไปไหน กลางวันแค่แป๊บเดียว กลางคืนโคตรนานเลย พอแล้วแหละกลัว โอเคค่ะทุกคน รีบๆมาเล่นนะ แล้วก็รีบๆมาบอกพี่ด้วย เอ๊ะ อย่านะ อย่านะ อย่าเข้ามาใกล้นะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย